ครับพลอยกล่องนี้ก็เป็นพลอย รวมครับพลอย รูปหัวใจเจาะก็มีนะครับเป็นพลอยสี แล้วก็สตาร์ดาวดีมีพลอย น้ำเงินปนด้วยนะครับสีน้ำเงินข้างๆนะครับ เราก็เป็นใส่กล่องไว้เวลาทำเสร็จแล้วเราก็ใส่กล่องเก็บไว้นะครับ ก็ตอนนี้เราก็ได้ เอามา เผยแพร่ให้ท่านชมทาง YouTube ครับต้องกราบขอขอบคุณ กราบขอขอบพระคุณ YouTube นะครับที่ให้ เราได้มีโอกาส เสนอสินค้าทางเว็บออกไปสู่ พี่น้องทั่วโลกนะครับ ก็ขอขอบคุณ YouTube เป็นอย่างมาก ที่ให้โอกาสเราครับ และงานเราที่ทำเนี่ย วันหน้าทาง YouTube เนี่ย ก็จะรู้ว่าเราทำ ท่านส่งเสริมเราสนับสนุนเราไม่ผิดหวังครับ เราหาทุนเพื่อจะทำประโยชน์ให้แก่ชาวโลกไม่ใช่แค่คนไทยและคนทั้งโลกทั่วประเทศทั่วโลกที่เห็นเรา เราจะมีธรรมะมีแนะแนวธรรมะ วิธีป้องกันรักษาสุขภาพมียาสมุนไพรแนะนำ ต่อไปเราจะเป็นการเปิด อบรมธรรมะ เป็นการ ตอบแทนสังคมนะครับมีข้อมูลธรรมะหลากหลาย แนวทางต่างๆนะครับ